สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ การงานได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Fool นะคะ พลังงานภาพรวมเป็นไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ The Devil การงานของพวกคุณในช่วงนี้น่าจะหนักแน่ๆค่ะ แล้วก็อึดอัดแน่ๆด้วยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ สถานการณ์หลายๆอย่างอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนดิ้นไปไหนไม่ได้เลยนะบางท่านอาจจะถูกจับตาจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว หรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ หรือบางท่านอาจจะต้องทำงานกับคนที่คุยยาก ควบคุมยาก ทำงานด้วยกันยาก หรือว่าเจอกับงานที่หนักที่เราไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ สถานการณ์ที่เหนื่อยจนทำให้สุดท้ายแล้วหลายๆท่านเลือกที่จะช่างมันนะคะ ในทุกอย่างอะไรจะเกิดก็ช่างมันไปเลยนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคนที่แบบ เลิกที่จะยึดติดหรือว่าคาดหวังกับอะไร ปล่อยทุกอย่างชิลๆสบายๆ เพราะว่าบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกที่ยากลำบากจนทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะปลดปล่อยแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองมากขึ้นนะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญพลังงานภาพรวมเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยกับไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะ หลายท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้รับโอกาสดีๆหรือว่าข้อเสนอดีๆที่จะเข้ามานะคะ ทำให้มองเห็นลู่ทางว่าทุกอย่างมันอาจจะดีได้ในอนาคตน่ะหรือบางท่านอาจจะมีการวางแผนใช้เงินในทางใดทางหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นการลงทุนหรือว่าจับจ่ายใช้สอยเนาะหลักๆแล้วอยากให้คุณทบทวนหรือว่าคิดให้ดีก่อนนะคะเพราะว่าไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญบางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่โฟกัสด้านใดด้านหนึ่งแค่ด้านเดียวน่ะเหมือนเรามุ่งมั่นเหมือนเราตั้งใจแล้วเราก็พุ่งทะยานไปเลยบางทีเราอาจจะยังไม่ได้คิดทบทวนหรือว่าไตร่ตรองให้ดีซะก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะใช้เงินทำอะไรสักอย่างนึงก็อยากจะให้คิดทบทวนหรือว่าพิจารณาให้ถ้วนถี่ก่อนนะคะคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Magician พลังงานภาพรวมเป็นไพ่10ดาบกับไพ่4ดาบ ในช่วงนี้หลายท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากลำบากนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มาดูเหมือนจะยากต่อการที่จะปลุกให้ฟื้นคืนชีพน่ะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์จบหรือว่ามีการพักเบรกความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะสถานการณ์ที่โคลงเคลงไม่ปลอดภัยนี้พยายามใช้สติแล้วก็ใช้กลยุทธ์ในการเอาตัวรอดนะคะมีโอกาสที่คุณจะสามารถพลิกสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตอยู่ในตอนนี้ให้มันกลายเป็นโอกาสที่ดีได้แต่ว่าคุณจะต้องอ่านสถานการณ์ให้ออกแล้วก็พยายามแก้ปัญหานี้แล้วมันจะสามารถผ่านไปได้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์เป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะวันนี้ไปละบาย